โอเค สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เราอยู่ในเกมหนอนทั้งสาม <coughs> แล้ววันนี้เราจะมา บุกสาธารณะ ตอนกลางคืนกันนะครับ สวนสาธารณะมาพังป้อม <coughs> นะแบบง่ายดายภายใน ห้าสิบเก้า วิ มันเกือบหนึ่งนาทีเลยนั่นนะ โอเค มืดชิบหายเลย ตอนนี้มันจะมีควันรถนี่แหละ <coughs> ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่เหมือนควันรถนะ อ๋อใช่แล้วเราก็ได้ตัวละครใหม่นะเป็นเจ้าหนอนแดงแบบทอ อือฮึ โอเค ด่านปกป้องหนอนชมพูอีกอะด่านนี้เป็นด่านที่ช้ากว่าหนอนชมพูเว้นละ เปิดโหมด auto ไว้เลยเนี่ยนี่ไงมีโหมด auto เรียกรถมาก่อน อยากรู้จังว่าบอสจะเป็นบอสแฟรงเกนสไตน์เหมือนเดิมไหมแบบแฟรงเกนสไตน์ตอนมืด แต่ก็น่าจะสู้บอสแฟรงเกนสไตน์โหมด hard ไม่ได้แน่เลย เพราะว่าเราน่าจะแพ้ใช่ไหม ตั้งแต่ตอนเช้ายังสู้ไม่ได้เลย ตอนคืนก็น่าจะสู้ไม่ได้นะ ว่าแต่ด่านนี้เท่าไหร่วะกูก็ลืมดูเลย ตอนนั้นเราจะต้องพังป้อมให้ได้ ซึ่ง เออแต่น้อย XDtv ไปไหน เพราะส่งของไปทำงานตอนนี้ก็ยังไม่กลับมานะ ไม่รู้นะว่า อี พี หน้าจะมาไหม ไม่หวัดดีนอนแดง นอนแดงตัวนี้มีปืนอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันถือปืน หรือว่าจริงๆไม่ใช่เป็นครึ่งหนอนแดงครึ่งหุ่นยนต์หรือเปล่า แต่ตัวมองนี่เป็นปืนเป็นคนแบบถือปืนอยู่เป็นมือหุ่นยนต์โอ้ยอีโด <coughs> เนี่ย มีการปล่อย บาซูก้านี่นะ จะให้หนอนแดงสู้ไปนะครับคุณผู้ชม ก็ไปเตะแม่งเลย โอเคด่านที่สี่ทับเจ็ดนะ ด่านที่เก้าด่านที่สี่ ทับเก้านี่แหละที่จะเสียเวลา <coughs> เพราะว่าต้องส่งลูกน้องไปสู้ เพราะลูกน้องสู้ช้ามาก แตกหนึ่งสวยสวย แหกกฎเกณฑ์คุณผู้ชม พังป้อมอย่างเดียวไม่สนใจลูกน้องเย็ดขี้ โอเคเราต้องส่งลูกน้องมาสู้ในด่านนี้ รถแตกหนึ่งละ เฮ้ยเหี้ยระเบิดแรงนะผู้ชมลองดูสิ เนี่ยผู้ชมลองดูพอมันระเบิดนะ <coughs> ระเบิดแรงโคตร อ่าแตก ไอวีน แค่นี้ไม่เสียเวลามากนะ มาดูกันว่าจะเป็นบอสเลยบอสแฟรงเกนดีสไปเกอร์ ไม่ต้องพูดมากก็มาต่อยกันเลยมาบอสโง่ ก็มาดิครับ วันนี้ผมมาเข้ากับค้อนธอร์ ก็คือก็น่าจะลองหมดฮาร์ดนะ แต่ครั้งนี้เราจะสู้ได้ โอ้ย ไม่งั้นเราอยู่ในหมอกใช่ไหมหมอกพิษแรงโคตร เอาตัวยูตัวเองให้กูทำพ่อมึง กูต้องการตัว L แต่วันนี้เป็นตัวหายากสุดใช่ไหมเนี่ย ถ้าอยากจะตายจะตายขอเพิ่มเลือดก่อน คิดภาพไม่ออกเลยว่าโหมดฮาร์ดจะเป็นไง แต่ก็ต้องสู้แหละไม่คนดู แต่ไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะมีคนดูหรือเปล่า โอ้ยเย็น หนอนทอแตกนะครับผู้ชมทอแตก ระหว่างความหวังเมลอัพนะ เออแป๊บนึง ไม่ได้ ตรงนี้มันอันตรายอยู่ แต่ตัวนั้นแม่งก็เสือกอึดชิบหาย แต่กินยาเพิ่มเลือดแล้วก็สู้อืม กินยาเพิ่มเลือดแล้วก็สู้ให้ตาย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอืมอืม อืมอืม เว้ยทอมาช่วยแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เร็วอัพเร็วๆหน่อย อืม โอ้ยโอ้ย มาโอเคแล้วก็บวกให้เต็มที่เลยเพราะเวลจะอัพละ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยแล้วไงแล้วไงบวกยับบวกยับโอเคนี่ไงเวลเพิ่ม โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว แล้วก็คือเจ้าบอสเวน เอ้ย อาร์ เค โอ เดือดจริงนะเนี่ย ได้บีช่างแม่มแล้วได้เกลือด้วยโอ้โห สูงสิบครั้งเกลือหรือเทพ โอเค ชุบอืม นี่แรงขึ้น มันมีอะไรที่อัปเกรดไหม เราว่าเรานี่ดิ เป็นนะมันที่ตัวละคร นี่ไงเช็คของ แล้วก็อัปเกรด skill ไม่มีเอฟเฟกต์ที่อะไรเลย อีกหกพันจะ damage พันละ เอาไหม ลอง อ่ะลองดู ถึงแม้จะรู้นะว่ายังไงก็ต้องแพ้อะแต่ก็ลองดู เลือดเป็นล้านแน่เลย เป็นล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคสี่แสนไม่ใช่ล้าน บวกได้ไหมมันจะบวกไม่ได้อะ โอเคโอเคแล้วก็โดดใส่โอ้ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหหกร้อยหกร้อยกว่า นี่จะขอไม่เบิก skill อะไรทั้งนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวแตก แต่ไปก็ไม่ได้อะไรกลับไปครับ โอ้ยนะ อืมโอ้ยโอ้ย หนีก่อนหนีก่อนโอ้โหวงโคตรแรง ตัวละครตัวละคร แเราก็ไม่ใช้จะได้ไม่เปลือง อืมอืม เหี้ย โอ้ยอย่าบวก เชียร์เชียร์จะตายแล้ว หนแดงเวลอัพ แทนที่จะเป็นเรา หา เอออย่าบวกอย่าบวกไอ้เวน โอเคเรายืนอยู่ห่างๆเพราะเราสู้ไม่ได้ อืม เฮ้ยเหี้ย ตายใช่แมวนะครับ จะตายแล้วโอ้ย โอ้โอ้ เลือดเหลือหกหกหกแล้วเนี่ยเลขซาตานนะ โอ้ อืม อืม level up หน่อยเถอะ อืมเอาจริง level up ไม่ได้ก็เพื่อชนะนะ ได้เวลต่อไปแล้วเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นโอ้โห เชี่ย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  เออ รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก อีดอก โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมครับคลิปนี้คงไม่แค่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม ครั้งหน้าเป็นโหมดอาจารย์เอสครีม เอาล่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ คนดูจะเท่าไหร่มั้งเนี่ย ไม่รู้อะแต่เอาเป็นว่าไปละบ๊ายบาย